กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภ เบิดเปลือเด้อขน่อยเด้อ เอาวันนี้เราก็มาพบเจอกัน อ่าในเช้าของวัน จันทร์ที่ห้าเนาะพี่น้องเนาะ จันทร์ที่ห้าเดือน อ่าสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเมื่อนี้ปู่นาคมาจุดธูปลาวพัฒนา ห้าน้อยให้พี่น้องป้องปาย จำไว้ว่าปู่นาคให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะพี่น้องเด้อ ทุกอย่างพี่น้องป้องปายพิจารณาพิจารณาซ่อมเอายำให้แหลกแตกให้ทีขี่จักรยานอ้อมเบิ่งซะก่อนว่ามันคักบ่มันคักก็จังค่อยจัดคันมันขัดแล้วก็ผ่านไป เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อหนึ่งกำลังเลี้ยงเชียร์เลี้ยงใจน้อยๆให้กับปู่นาคโดยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์สุดท้ายแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อที่พี่น้องจะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆโต้เลขได้จากทางช่องปู่นาคมหาลาภมื่อนี้ปู่นาคเขามาจัดอยู่ในห้องถ้ำพี่น้องในห้องเจ้าของห้องส่วนตัวมื่อนี้มาจุดธูปจุดเทียนอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะเอาซูมเข้าไปเบิ่งกันว่าเลขตัวแรกจะลงจอเป็นตัวอะไรพี่น้องเอาซูมเข้าไปกันนะพี่น้องเด้อ เอาอย่าเฝ้าไล่ตาได้พี่น้องเด้อ อย่าเฝ้าไล่ตาอย่าเฝ้าไล่ตาพี่น้อง อย่าเพิ่งลายตานะขนาดคนถ่ายก็ยังลายตาเลย <laughs> คนถ่ายก็ยังลายตาเลยเนาะพี่น้องเนาะอ้าวเบิ่งเลขตัวแรกกำลังจะลงจอพี่น้องเลขตัวแรกกำลังจะลงจอพี่น้อง อ่าเลขตัวแรกกำลังสีลงจอพี่น้อง เลขตัวแรกกำลังจะลงจอแหลมปิลิกมาแล้ว แหลมปิลิกมาแล้วพี่น้องอ้าวคอยรุ้นกันต่อไปพี่น้อง เลขตัวแรกลงจอเห็นแจ้งแดงแจ๋แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้แก่หมายเลขสี่เด้อพี่น้องเด้อ เลขตัวแรกลงจอแล้วเป็นหมายเลขสี่พี่น้อง เลขโชคเลขหมางเลขคำเลขคุณ ลาวพัฒนาสองตัวล่างสามตัวบนตลอดถึงห้าน้อยมื้อนี้ตัวเลขได้แก่เลขสี่เด้อพี่น้องเด้อเอาเราก็มาลุ้นตัวที่สองกันต่อไปครับพี่น้อง อ่าเลขตัวที่สองเลขตัวที่สองกำลังลงมาเห็นหัวพ่อภูมิภูเลยเด้อพี่น้องเด้อ เห็นหัวพ่อภูมิภูแล้ว ใกล้สิสันนิษฐานได้แล้วพี่น้อง เอาก็มาลุ้นกันต่อไปนะพี่น้องเนาะว่าตัวที่สองจะเป็นตัวอะไรเป็นตัวไหนพี่น้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านกันแล้วกันครับ เอาตัวที่สองลงมาแล้วพี่น้องสันนิษฐานได้แล้วว่ามันคือเลขตัวไหนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเลขตัวที่สองของลาวพัฒนาห้าน้อย มือนี่ปู่นาคจุดธูป ตัวแรกได้แก่เลขสี่ตัวที่สองได้แก่เลขหกนะพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องพิจารณาพิจารณาซ้อมเอาไว้ว่า หกกับเก้ามันเป็นตัวเดียวกัน พี่น้องก็พิจารณาว่าระหว่างสี่หกกับสี่เก้า อ่า พิจารณาพวกเราเด้อพี่น้องเด้อสี่หกสี่เก้า ตอนนี้เลขปริศนามันอยู่ตรงกลางพี่น้อง สี่หกสี่เก้าแล้ว ทีนี้เราก็มาลุ้น อ่าตัวที่สามไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าเมื่อนี้ปู่นาคจุดธูปลาวพัฒนาสองตัวล่างสามตัวบนยาวไปถึงฮานอยวันนี้จะออกตัวไหนจะได้ตัวไหนได้ตัวอะไรเราก็มาลุ้นตัวที่สามไปด้วยกันครับพี่น้องครับ คืบคานเข้ามาแล้วพี่น้องคืบคานเข้ามาแล้วตัวที่สามแล้วพี่น้องเด้อกำลังจะเห็นหัวขอบพระคุณครับ เอฟ ซี แฟนช่องทั้งหลายเมื่อคืนนี่กะ เป็นวันพระเป็นพันวัดธรรมัสวนะปุนาคพาลูกศิษย์ลูกหาถือศีลกินเจ ภาวนาเนาะพี่น้องเนาะเบิดมือเบิดเว้นเบิดคืนวันหนึ่งกับคืนหนึ่งแล้วเมื่อนี้เฮากะทำหน้าที่ปกติของเฮาเด้อพี่น้องเด้อ อ่ามื้อนี้เช้าวันจันทร์ใครไปทางธรรมก็ไปหางานทำเนาะพี่น้องเนาะบ่มีเฮาก็หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นว่ามื้อนึงให้มันได้พอค่าแรงขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง เอฟ ซี แฟนช่องที่ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจติดตามปู่นาคมาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะเอาเฮากลับไปรุ่นตัวที่สามกันต่อไปว่าจะได้ตัวไหนได้ตัวอะไรพี่น้อง เอาเห็นมาแล้วพี่น้องเห็นมาแล้ว เบิ่งว่าสิแวกกลางบ่ ดูว่าจะแวกกลางหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะเออ เออเอา ลองเบิ่งสิค้ำแอลขึ้นเลขตัวแรกบ่พี่น้อง จะค้ำแอลหรือว่าจะยาวลงมาพี่น้อง จะค้ำแอลหรือว่าจะยาวลงมาพี่น้อง ว้ายจุดธูปช่วงนี้มาเมตตาสีเป็นจังซี่แท้เนาะเอา เอาเป็นตัวไหน ตัวแรกสี่หกสี่เก้าแล้วพี่น้อง เบิ่งว่าตัวที่สาม โอ้ยญาติมันเป็นตัวเดียวกันจะดอกเด้อพี่น้องเด้อญาติมันเป็นตัวเดียวกันด้วยพี่น้อง เออเอาให้ลงมาให้สุดซะก่อนเนาะแต่ว่าปู่นาคสันนิษฐานแล้วว่ามันคือเลขสี่ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องป้องปายกับพิจารณาเด้อสี่สี่สี่หกสี่เก้าเอาเอาง่ายๆ สี่สี่ สี่หกสี่เก้าเด้อพี่น้องเด้อ สี่สี่สี่หกสี่เก้าเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี แฟนช่องของปู่นาค อ่า เมื่อนี้ก็ขอให้พี่น้องป้องไปเขาทั้งหลายที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอขอถูกหวยรวยเงินทอง อ่าทำมาค้าขายเห็นอย่างก็แล้วแต่ที่ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดบ้านผิดเมือง ก็ขอให้พี่น้องป้องปายของอ่า เอฟ ซี แฟนช่องปู่นาคร่ำร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีเบิดเปลือเด้อเมื่อนี้ปู่นาคจุดธูปลาวพัฒนาสองตัวล่างสามตัวบนตลอดถึงฮานอย งวดประจำวันจันทร์ที่ห้าเดือนสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้แก่หมายเลข สี่หกสี่ สี่เก้าสี่ สี่สี่ สี่เก้า สี่หกหมานหมานลำลำรวยๆสุดท้ายท้ายสุดปู่นาคก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ